นะครับพี่น้อง FC วันนี้จะพาพี่น้อง FC ทำอ่อมหอย หอยนานะพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องดูเครื่องก่อน อันนี้เครื่องมันทำแบบบ้านนอกเรานะพี่น้อง นี่ จะอ่อมหอยนาพี่น้อง อันนี้คือผักขะแยง ผักขะแยงนะพี่น้อง ต้นหอมแล้วก็ผักชีลาวนะพี่น้อง แล้วก็มีใบชะพลูนะพี่น้องเนาะ ก็ใบแมงลักนะพี่น้อง ไม่มีผักก็เลยเอาผักกวางตุ้งมาใส่นะ แล้วก็นี่เครื่องมันปกติคนเขาจะหั่นใส่เลยนะ แต่นี่จะเอามาปั่นนะพี่น้อง มีกระเทียม มีหอมแดง มีข่า มีตะไคร้ มีพริกนะคะพี่น้อง มีใบมะกรูด จะเอามาปั่นเครื่องนะคะพี่น้อง ไม่ตำเอา ปั่นเอา เราจะได้ทานเครื่องไปด้วยนะ อันนี้หอยนาซื้อมาพี่น้อง นี่เขาต้มเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะพี่น้อง ก็จะมาแกะนะพี่น้องนี่ หอยนาซื้อเข้ามานะพี่น้องนี่ มันสุกแล้วพี่น้องนี่ ซื้อเข้ามานี่กิโลหนึ่ง นี่ กิโลหนึ่งพี่น้องซื้อเข้ามา เดี๋ยวเรามาแกะเอา ตอนแกะไม่ได้ให้พี่น้องดูนะ พี่น้องไปดู จับชวนพี่น้องทำข้าว ไปตอนแกะเสร็จแล้วทำข้าวเลยนะพี่น้องนะ เครื่องมันก็มีเท่านี้เลยพี่น้อง เครื่องปรุงก็มีเท่านี้ แต่บางคนก็ใส่ปลาร้านะคะพี่น้อง แต่เราทานปลาร้าไม่ได้ก็เลยตำกะปิใส่หน่อยหนึ่งพี่น้อง เนี่ยเครื่องปรุง นี่แหละค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็ใส่ปรุง ก็มีชูรสน้ำปลาพี่น้อง ก็ใส่เกลือนิดหน่อยแค่นั้นแหละพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนทำเลยนะคะพี่น้อง มานะ มานะคะพี่น้อง FC จะพาพี่น้องมา FC มาอ่อมหอยนานะที่เราถ่ายเครื่องไปเมื่อกี้เนี่ยพี่น้อง เราก็ เครื่องเราไม่ได้ตำนะคะพี่น้อง เราปั่นเอานะพี่น้อง ให้พี่น้องดู โอ้ อันนี้ออกก่อน ครับพี่น้อง ข่าตะไคร้มะกรูดปั่นเอาเลยพี่น้อง ใส่เทลงไปเลยพี่น้องนี่ เทเครื่องลงไปนะพี่น้อง จะอ่อมหอยนาใส่ผักรวมนะคะพี่น้อง เราเปิดไฟแล้ว ดูเดี๋ยวมันตก โอ้ มันไหลดิพี่น้อง มันไหล มันลื่นนะเนี่ย ทำยังไงวะ ให้มันเดือดก่อนนะคะพี่น้อง เอาหาอะไรมาใส่ก่อนพี่น้อง มันไหล นี่มันไหลมา มันไม่เท่ากันนะพี่น้อง เดี๋ยว มันไม่เท่ากัน ใส่อย่างนี้เลยพี่น้อง จะได้ไม่ไหล ใกล้เนี่ยพี่น้อง ให้มันเดือดก่อน เอาฝามาปิดก่อน ให้พี่น้องดูอะไร หอยนานะพี่น้องล้างไปกิโลนึงได้นิดเดียวพี่น้องเอ้ยแต่ใส่ผักเอาพี่น้องนี่ ได้เท่านี้พี่น้องเราใส่ลงไปเลย เราล้างเรียบร้อยแล้วนะหั่นเป็นชิ้นๆนะพี่น้องล้างเพราะว่าดินมันเยอะนะ นี่ครับพี่น้องใส่ลงไปเลย หอยนา มันมีใบยะนางเนาะพี่น้องเนาะ มันมีแต่ว่ามันเป็นใบมันขี้เกียจมาคั้นพี่น้องก็เลย เอาน้ำซุปนี่แหละใส่เลย ให้มันเดือดๆก่อนนะครับพี่น้อง สักพักค่อยเอาพวกผักกวางตุ้งลงนะคะพี่น้อง อ่อมหอยนาใส่ผักรวมนะคะพี่น้อง เครื่องปรุงไม่มีอะไรพี่น้องเครื่องปรุงมันก็มีแค่ชูรสน้ำปลา เท่านั้นเลยครับพี่น้องใส่กะปินะพี่น้อง ใส่น้ำตาลหน่อยนึงพี่น้องให้มันแบบหวานแปลมๆนิดๆอ่ะรสชาติว่า กลมๆนะพี่น้อง ให้มันเดือดๆก่อนนะครับพี่น้อง ปั่นเครื่องอย่างนี้ดีนะพี่น้องได้ทานเครื่องเทศนะ คนก่อนนะพี่น้องคน หม้อสุกี้อ่ะ ถ้ามันมีพวกนี้มันจะติดแล้วมันก็จะไหม้เลยนะ เผลอไม่ได้นะพี่น้อง ครัวน้อยๆนี่แหละพี่น้อง เครื่องปรุงเราก็ใส่เครื่องปรุงไปเลยครับพี่น้องใส่ชูรสไปเลย ครึ่งช้อนเลยพี่น้องนี่ ใส่ชูรส ผงนัวเลยพี่น้อง ก็ใส่น้ำปลาไปเลยพี่น้อง เนี่ยพี่น้องน้ำปลาใส่ไปเลย เนี่ยน้ำตาลทรายแดงเราใส่แค่นี้พี่น้องที่บ้านไม่ทานน้ำตาลสีขาวนะ ที่เขาสกัดขาวๆแล้วไม่เอามาทานเอาแบบว่าที่ยังไม่สกัดแดงๆเนี่ยน้องน้ำตาลทรายแดงใส่เท่านี้พอ ใส่นิดเดียวพี่น้อง คล้ายๆมันมีรสชาติอ่ะ ต้องใส่เยอะ ให้มันเดือดก่อนพี่น้อง มาเด้อพี่น้องประเทศต่างประเทศทำข้าวกันนะคะพี่น้อง ครัวน้อยๆนี่แหละพี่น้อง มองนู่นเห็นทางนู้นเลยนะพี่น้องกรองน้ำไว้ <laughs> เดี๋ยวพุดๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราเบาไฟก่อน เบาแค่10พอให้มันเดือดๆเงี้ยพี่น้อง ให้เครื่องเทศมันข่าตะไคร้ใบมะกรูดให้มันออกให้มันหอมก่อนนะพี่น้อง ค่อยใส่ผัก มันร้อนมือนะพี่น้อง มันเริ่มมืดแล้วนะพี่น้อง พี่น้องมองเห็นไหม6 โมงกว่าละ เดี๋ยวไปเอาผักกวางตุ้งใส่ก่อนนะคะ <coughs> โอ้ยจำหลัก <coughs> เฮ้ยเผ็ดเหมือนกันนะพี่น้อง ให้มันเดือดนานๆก่อน มันอร่อยนะพี่น้อง เอาเดือดไปอย่างนี้แหละ รสชาติอร่อยพี่น้องรสชาติอร่อยนะกลมๆให้มันเดือดนานๆเลย แรงๆเลย โอ้ค่ะ ผักกวางตุ้งลงก่อนครับพี่น้องกับใบชะพลูนะครับพี่น้อง กวางตุ้งกับใบชะพลูลงก่อนพี่น้อง เอาลงไปเลย ชะพลู แล้วก็ผักชีลาวนะครับพี่น้องใส่ด้วยกันเลยนี่ ชีลาวใบชะพลู ผักกระแยงใบแมงลัก ต้นหอมไม่ใส่ที่หลังนะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็เอาข้าวคั่วใส่ด้วยนะ ใกล้ๆก่อนนะครับเราค่อยเอาข้าวคั่วใส่นะ ข้าวคั่วเราไม่ต้องใส่เยอะนะพี่น้อง ข้าวคั่วเราใส่เท่านี้พอแล้วพี่น้องข้าวคั่ว ใส่แล้วคนก่อนนะพี่น้อง ให้มันติดอีกแล้วมันก็ติดหม้อนะพี่น้องมันจะไหม้ ใส่คั่วเสร็จแล้วต้องคนก่อน ตอนนี้เราใส่ ผักชีลาวใส่กวางตุ้ง ใส่ใบชะพูไปแล้วนะพี่น้องใส่ข้าวคั่ว เราปรุงรสไปแล้ว อร่อยแล้ว คนนะพี่น้องเดี๋ยวข้าวคั่วมันจะไหม้ พี่เด็กพี่น้องใส่เข้าไป คนๆให้มันแซ่บเลยพี่น้อง คนก่อนนะ ใส่คั่วแล้วต้องคนนะพี่น้องมันติดหม้อก้นหม้อเลยนะ คั่วนะ โอ้โหเครื่อง คนๆ พี่น้องเสียงพัดลมเข้าในเครื่องหรือเปล่าไม่รู้พี่น้องสว่างหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้มัน5 โมงกว่าแล้วนะพี่น้อง คนก่อนนะคะพี่น้อง ตัดกับคั่วมันติดหม้อใหม่แน่นอน อมหอยนาใส่ผักรวมแต่ใส่น้ำเยอะพี่น้องเนี่ย เพราะว่าเผื่อใส่ผักไง ต้องเยอะนะพี่น้องทาน2 วัน 3 วันเลยนะ เดี๋ยวเราพอมันเย็นเราเอาแช่ตู้เย็นนะพี่น้องนั้นจะทานแล้วก็เอามาอุ่นเอานะ เนี่ยข้าวคั่วมันจะไหม้ดิพี่น้อง อร่อยนะพี่น้อง ค่อยเผ็ดพี่น้องต้องเอาพริกป่นมาใส่หน่อยนึง มันตัดแล้วพี่น้อง ไม่ค่อยเผ็ดเลยพี่น้อง ใส่พริกน้อยไป เดี๋ยวเราเอาพริกป่นใส่หน่อย นี่ค่ะพี่น้อง พริกป่นใส่หน่อยหนึ่งให้มันออกเผ็ด เมื่อกี้ใส่พริก 3-4 เม็ด มันไม่รู้สึกเผ็ดพี่น้อง เนี่ยชอบใส่ข้าวคั่วเยอะให้มันข้นๆนะพี่น้อง จะอร่อย โอ้ ใบมะกรูดติดมาใบหนึ่ง ปั่นไม่หมดนะเนี่ย ติดมากับผัก เดี๋ยวชิมใหม่กัน คือบ่ค่อยเผ็ดพี่น้อง ใส่อีกพริกป่น โอ้ย ฉุน โอเคแล้วพี่น้อง <coughs> ฉุน ตัดยังไง ใบแมงลักผักขะแยงลงเลยพี่น้อง ต้นหอม ผักต้นหอมพี่น้อง แล้วก็ผักชีลาวใส่เลยทีนี้ แมงลัก ต้นหอม ท้ายแล้วพี่น้อง มันสุกละ ใส่ต้นหอม ใส่ใบแมงลัก ใส่ผักขะแยงลงไปพี่น้อง โอ้โห หอมมากเลยนะพี่น้อง ฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ คนพี่น้องไหนที่มาแล้วไปช้าขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง แต่ไปแน่นอนนะ บางทีก็เลื่อนหาไม่เจอ ขอโทษขออภัยด้วยนะพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะพี่น้อง พี่น้องมันเป็นเนี่ย เดือดปุดๆๆ พี่น้องเลย อ่อมหอยนาใส่ผักขะแยง มานี่นะคะพี่น้อง ไปแล้วนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ